อุ้ยทุบได้เออ้ทุบเลย
โอ triple kill
ควอดคิวอ่ะ เราก็สวนปืนไปทำอะไรเต็มเร็วนะ
เปล่าปืนไอ้หมัดมันยิงได้ไง เฮ้ยนี่ item ใหม่เหรอ
วิวายเท่เกินดูดิ
แซนเดอร์แซนเดอร์อะไร
เออเท่
วายเท่เกินอ่ะ
skin เท่
วิสออฟบอกว่าวิสออฟ
เอ้ยถ้า skin ผมไม่เท่มั้งเหรอดูดิ
ไหนโอ้โหเฮ้ย
อันนี้เยอะเยอะเยอะ
I'm the bitch
เยอะเยอะ
<laughs> ฮัลโหล
ก็มาดิก็มาดิมาดิ เตะแบบหลอก ไอ้โกด้วยไอ้โก
<laughs>
ยังเลย จริงๆเลยคนคนนี้
ชาวประมง วันนี้พี่เป็นชาวประมง
เฮ้ยอีกวันไกลตื้นไหมเนี่ย
เออ ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
มีแวนตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาเจอเรือดำน้ำ
เฮ้ยมันไม่ตัดหรอกเลียวๆไปเลียว
เรียวๆเหรอเรียวๆช่องปิวดิเรียวๆอ่ะ
นี่กูหยิบแคทลีนมาดีกว่าไอ้เหี้ยเจอกันจริงกูหยิบแคทลีนมาดีกว่าอย่างน้อยก็ไม่เหมือนกันนะไอ้เหี้ย
ๆ
รู้อะไรก็ไม่เจ็บไม่เจ็บใจเท่ารู้งี้เพื่อน
เว้ย
เออ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้เจอกัน เฮ้ยเดี๋ยวบอลมันไล่ต่อยแล้ว อะไรอะไรหวดไปที
ไอ้ไอ้ <laughs> จะแพ้ก็ตกใครตกมันนะเพื่อน
เฮ้ยคุณต้องโคกันดิ
โอ้โหถึงด้วยเหี้ย
เฮ้ยของจริงว่ะ
โหยังเก่งเลยสัตว์
ว่ายไปทีหนึ่ง
วิ่งยิงอย่างไวเลยสัตว์
วายเป็นงานอยู่
ดีแล้ว
น่าน่าจะลงโอ้โห
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
โอ้โห มันเกิดน่ะนรกเลยนะ
ใช่
นิโค
ไม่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 รับประกันด้วยกูไม่รับประกันด้วยว่าจะทำให้มึงได้หรือเปล่า
แล้วค่ะ
ไอ้บอกยังอยากกลับบ้านเลย
ไม่กลับได้ไงไอ้เหี้ยมานาก็หมดทุกสิ่งอย่างไอ้เหี้ย
สวย ไปไป โอ้หิวเกินเอ้า
เป็นไงไอ้
we go we go we go รู้ไหมมีใครจะหยุดพวกเราไว้
ฮะ
เป็นไงไอ้เหี้ยสุดยอดแห่งความเหี้ย
เอาปะล่ะ
จะพยายามฮะเราจะพยายามฮะเราจะพยายามกันต่อไปเพื่อนรัก
เราเราจะพยายามเราจะพยายามยืนกันนะ
เราจะพยายามยืนกัน
ยืนในเลนนั่นแหละยืนใน
พยายาม
แล้วเดี๋ยวเราก็รอ
ป้อมนั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยังเก่ง
เยี่ยงปั่น
แล้วเดี๋ยวเราก็รอ
เลยสัส
แล้วเดี๋ยวเราก็รอ
อันนี้แสนห้า
พยายาม
ก็ได้
ของจริงว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่แสนห้าเก๊ว่ะไอ้เหี้ย
มา ถึงเวลาละ มันถึงเวลาต้องถอยถึงเวลาละ
ก็แบกไป แต่ถ้าของจริงกับของเก๊ก็มา
เฮ้ยทำไมคุณชอบมายุ่งกับเราวะ เป็นยังไงวะนาย เฮ้ย คุณโม้ผมมันเนี่ยเล่นไม่เป็นเนี่ย
เล่นไม่เป็นมาสเตอร์เรียงล็อกอยู่เลย
ใครกูเหรอ
กูดิ เชื่อไม่ได้เธอรักเขาก่อน
<laughs> นี่ไปเพลงนั้นอีกแล้วเหรอ
เพลงมันเฟี้ยวนะ
เอ เธอนะคิวนนเป็นร้อยเธอแจกกันมาเป็นพัน
เฮ้ยนนท์เหรอ
<laughs>
<laughs>
เพื่อนผมคิวเป็นร้อยอ่ะ เจอได้
เฮ้ยตายอะไร
ตายเป็นพัน
<laughs> นี่พูดถึง
เอ้ยต่อยอีกแล้ว
วายฝั่งเราใช่ปะ
ฟังมันเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ยคนพูดอะไรนนนนนะคุณได้ยินนะน็อตคุณได้ยินนะ นี่คุณเป็นคนอย่างเงี้ยน็อต
เวนเอ้ยนี่มันไล่ต่อยอยู่แล้วเนี่ย
ได้ยินทุกคนแหละนนนนน่ะ
มึงจะมาชันฝีมือกันอย่างนี้ไม่ได้นะจิน
อย่างน้อยซับมันก็ตายไปแล้ว
โอ้ยเหนื่อยกว่าเอ้ยหลบได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ไอ้
หลบได้ครับไอ้เหี้ย แล้วไอ้เหี้ยไอ้ได้ด้วยไม่ใช่กูได้ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นจีนได้
นายเริ่มเราก่อนนะ
กูนี่ทำตัวไม่ถูกเลยครับ
ก็นายเล่นเราก่อนนะ
งงเลยว่า
ว่าอย่ายาม
พูดเหมือนกัน
บอกว่าอย่ายามนะ ว่าอย่ายามนะ
กูกากากามกูกากากาม
เฮ้ย เห็นกันวะ
<laughs>
ก็เพราะว่านายเล่นเราก่อนนะ เอาแง้วเนี่ยเอาแง้วเนี่ยโอ้โหมามันมาไอ้นนท์ไอ้นนท์ไหนอะไรไอ้โก
คุณจะพูดว่าคุณเก่งว่างั้น
ไม่โดนเลย
โอ้ โหย้
เจอกันเพื่อน
ตาย
มันถึงเวลามันถึงเวลาเออ
อะไรทำอะไรวะน่ะเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าอะไรวะน่ะเอ้าทำอะไรกันนะเอ้าเอ้า
ำโอ้ยเอ้ยนิดเดียว
หาเลยเด้อ
โอ้เละเกินเละเกิน
โอ้ยต่อยผมอีกแล้วไม่เอา ผมไหว้แล้วนี่ไปไหว้ไปทีหนึ่งเนี่ย ไหว้ไปทีหนึ่ง <laughs> อย่างปั่นเลยไอ้โกดูไหว้ไปทีหนึ่ง
<laughs> เลียวหน้าเลียวหน้า
เออเลี้ยวหน้าไหว้ดิ ผมกราบแหละ เราไม่ยุ่งกับนาย ก็เราไม่ยุ่งกับนายไงมาทำตาแป๋วเดี๋ยวก็หวดให้ เอาแต่โทษตัวเองอะ
ดีไม่ดีมันก็อยู่ที่เพลงอ่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกร้องวะ คนอย่าดีหรือไม่ดีก็มันเอาลิฟต์แล้ว
อ้าว ก็เอาลิฟไปแล้วอ่ะ
<laughs> เราเอาบันไดดีกว่าไหม
<laughs> อ้าวโป๊เลย แจ๋ว
เฮ้ยของจริงว่ะนี่มัน โอ้ยสุ่มได้อย่างงี้ สุ่มได้อย่างงี้ทุกเกมก็เจริญดิ เอ้าดอกไม้งอกเฉย ไอ้นนท์บอก skill ไอ้ item อะไรมาไม่รู้เนี่ยจะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ตัวอะไร
มันเป็นอะไร อุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
ไหวปะวะ
ให้สองคนเลย ให้สองคนเลย
เฮ้ย เอาเรื่อง สโลว์ได้ปะ
ได้ดิครับ
แม่งแฟดอะดิ
ไม่เอาดีกว่าไม่หิวไม่หิว ตีนาทีเดียวก็หมดหลอด
เหี้ย
ดันคลิปมาดิดันคลิป
เลยโก
โอ้ย
นี่มามามาดิ
ทีมแก๊งดีมีชัยกว่าครึ่งเว้ยสัตว์ไอสัตว์ทีมแก๊งดีเว้ย
บาม
แตกแน่นอนล้างแตกแน่นอน รับประกัน
อ้าวเราลิฟต์จะหมดปล่อยลิฟต์แล้ว
อ้าวคอนแรกเหรออ๋อเหี้ยไอ้เหี้ยสังเกตฟิตไอ้สัตว์ สังเกตเลนอื่นเลยเหี้ยเลนอื่นมันมันโหดกันจังวะ
ก็คือไอ้ที่เก๊กมันโดนตีทีเดียวหมดอ่ะหมดหลอด
โอ้โหเหี้ยเปิดเปิดดียังไงเลย
เฮ้ยลิฟต์ ลิฟต์
ไหมหรือไหวไหมหรือไหวไหม
ลิฟต์ เอา
มีเทเลปะไม่มีกูไม่มีเทเล
อ้าว
ไม่มีเหมือนกัน
กูเดินกำลังเดินไปกำลังเดินไปทัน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 คลิปดึงไว้อยู่คลิปดึงไว้อยู่
เพื่อนไปทำอะไรกันมา
จัดให้จินเดี๋ยวจัดให้ โอ้โหแล้วมายืนกลางสามไปเลย
ตัวบนดุ้งดูตัวบนดุ้ง
มันล่างแตกแล้วไงเดี๋ยวกูดังไปกลับไปนึง
บาม
เอาเอาใครเอาอ๋อแปลงร่างแปลงร่าง
นี่มันเศร้าแล้ว มันเศร้าผมไม่เอาผมไหว้แล้ว ผมไหว้คุณไหว้คุณจริงอายุสั้นแล้วเนี่ย ยังไม่เลิกอีกเหรอ ไอโกดูสแต็ก
เออ
ยังไม่ยี่สิบนาทีเลยของจริงนะของจริงอ่ะ
เท่าไหร่วะ โอ้ยแม่ ใจรักในการฟาร์ม
สี่ร้อยไม่ตีมาเลยตีแต่คลิป
เอ้าไอ้นนท์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยระวังระวังอันตึกเรามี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 
โอ้ยลงไปไม่ทันเดินมานี่เดินมานี่
วิ่งมาวิ่งมาไอ้
เออนั่นแหละเออหายเออ
โอ้โหมัน
เออเออย้ำไปย้ำไป
กูว่ากูว่าเมื่อกี้อยู่ อยู่กูก็เดินสลับซ้ายขวาเฉย
มันตีปาก
แป๊บนึงนะโกบนมาว่ะว่านี่มันเริ่มก้าวร้าวแล้ว
อ๋อ
ไอไอตัวที่มัน เลี้ยงข้างบนมันเริ่มก้าวร้าวแล้ววะ
มานาหมดว่ะ
อะไรวะเซตเหรอ
เออมันเริ่มก้าวร้าวแล้วใส่ต้องเผด็จศึก ออฟดูบ้านออฟดูบ้านดูดูดู บู
โอ้โห
เสียงดัง ลืมไปเสียงดัง
แตกเท่าไหร่วะน่ะ สี่จะห้าร้อยแล้ว
มึงจะเอาฟาดทีเดียวไปโลกไปโลกหน้าเลยไหมเนี่ยเฮียไอ้อย่ามาคอยเยอะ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 
เฮ้ยได้นะ
ดู
ไม่เพื่อน
หิวเกินอ่ะจริงๆตัวเนี้ยไอตัวใหม่เนี่ย
กูเห็นเพื่อนมันอยู่นี่ไง
อุ๊ยแต่มันตีแรงว่ะ
เออแรงกว่าไอ้สัตว์
อื้อหือ
ตอนสองชิ้นเมนเมนจิน
ออฟดูนี่ออฟ ออฟดูนี่ออฟทีเดียว
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย อันนี้มันอาวุธศาสตรา
สัตราวุธ
มันศาสตราวุธ
ไอ้ไอ้โดน ออกออกจากระยะออกจากระยะเออ นี่
ปล่อยล่างอย่างนี้
ปล่อยล่างอย่างเงี้ย
ไปละ วายไปล่างแล้ววายไปล่างแล้ววายไปล่างแล้ว
ฆ่ามันดีน็อต
จัดให้
เฮ้ยวายกำลังจะเปิด
เพราะว่ามันค่าหลอกให้มันตายใจแล้ว
แล้วล่างไม่มีใครไปกันเลยเหรอ
เรามาต่อยออฟ ไป
โอ้ยเฮียนัดเดียวไม่
แล้วล่างไม่มีใครกันเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกันให้ โหไม่ทันแล้วเฮ้ยโอ้ล่างน่าจะแตกว่ะงั้นเราเอาบนเลยก็ได้
อ๋อล่าง
อืมนึกว่าจะมาฆ่าบอสซะแล้ว เฮ้ยจินมาหูน่ากลัวว่ะ กลัวจะจัดเลยอ่ะ
น่ากู ไอสัตว์ยิงแรงนะ ได้ของแล้วด้วยนะชิ้นเดียวกับกูเลยบอกแล้ว
เอาแล้วใครไปตรง
บอกแล้วชิ้นเดียวกันชิ้นเดียวกันแน่ๆความคิดเดียวกันเลย
เอาหน่อยวะล่ะ เอาหน่อยวะล่ะ
ยิงแบบนี้ ไอ้เหี้ยตัวเมนสองตัวกระโดดใส่ไม่ตายก็โง่แล้วไอ้เหี้ย
ไหนอะ
โอ้ยแม่ง
โอ้เยอะว่ะเอาเอาตัวนี้หน่อยดิ
เยอะเยอะเยอะนิโคนิโคนิโคไม่มีอะไรเลยนิโคไม่มีอะไรเลย
โหตายชัดดาว โหตัวใหม่ได้ด้วย
โอ้ข้าเดินไปไม่ทันแล้วแหละ
เวละ ว้ายว้าย
อันหนึ่งไอ้เหี้ย
เอ้าแฟดติด อุ้ยทุบได้เออทุบเลย
triple kill
ควอดาคิวอ่ะ
วอดคิว
เฮ้ย
เฮ้ย
มาห้ามเยอะกดเรียบไอ้น้อง
เอาเอาบนเลยนะเอาบนเลยบนเลยบนเลยกินเกิดตัวเดียว
ทำได้ยังไงอ่ะ
ฉุดไม่อยู่ฉุดไม่อยู่มาฟาร์มมึงตาย
นี่มันบรัง
อย่ามายุ่งกับ
เอาจีนจีนจีน
เอาเหรอตรงกลางได้นะ แต่บนมาว่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาข้างก่อนข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนข้างล่างอิ่มน่ากินกว่า
ระวังเทเล
เฮ้ยระวังฟีเฟส
เอ้ามันขึ้นมามาวะอ๋อ ขึ้นมาโดนฆ่านี่เอง รู้แล้ว
เอ้ามันวับไปไหน
มันวามานี่
เอาวะพวกเราฟีเฟสดิฟีเฟสพัดหนีไปหมด
เพื่อ
ฟ้าไปตายข้างบน
ทำไมไม่วับกลับบ้าน
โอ้สวย
เออ
โอ้ข้างล่างครับ
ชุดคุกกันไอ้คุกกันไอ้คุกกันไอ้ คุกกันซัพพอร์ต
โอ้เมื่อกี้ตันสามอย่างสวยแต่ตีไม่ทัน
support ใช้ ulti จะบอกว่า support ใช้ ulti
ไอตัวใหม่มันอยู่ไหนวะ
ถูกไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ยตีตีป้อมตีละครึ่งหลอดโทษทีว่ะ
ต้องรอ
เอากินถือสักถือ control ward ไว้ก็ได้นะ
โอ้ยแตก อ้าวนั่นตัวปลอมอ่ะ
แตก
เอาหน่อยวะล่ะเอาหน่อยวะล่ะ แทงให้ออฟแทงให้แทงให้ยาวๆไป
จริงแต่แตก
แพ้เลนแต่ทีมชนะเว้ย แพ้เลนแต่ทีมชนะเว้ยสัตว์ เอ้ยยันนั่น
เย่ ของเจงบอกแล้ว
ใช่ไอ้น้อยไม่มาว่ะ
ไอ้เหี้ย
หมามันดุ
ไอ้เหี้ย
แหละ
แถวนี้หมามันดุ
เอามันเดือด